สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม แล้วเรามาจะเราจะมาสุ่มการ์ดกันนะครับ การ์ดพรีเมียมนะครับ ซึ่งตอนนี้การ์ดพรีเมียมผมก็นี่จะมีประมาณนี้นะฮะ มีเกวนพูนะ <laughs> สี่ใบ สไปเดอร์แมน สอง นะฮะ ซึ่งการ์ดเหล่านี้ก็ได้จากการสุ่มการ์ด ได้มาซ้ำเยอะมากเลยนะครับ อ่ะ มาครับผม พอเก็บโทเค็นได้ประมาณ เก้าร้อย กว่าแล้วนะก็มาสุ่มกันนะครับ จะได้ซ้ำไหม หรือจะได้ใบใหม่นะฮะ แหม ไวท์ฟ็อกนี่ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ Black Panther อันนี้ยังไม่มีนะฮะ โลกิ โลกิ แล้วก็ Black Widow นะฮะ อันนี้ก็น่าจะยังไม่มีนะฮะ อันนี้ฮะ Civil War อ่ะ มาครับ ป้าเขาให้ อ้าว ได้โลกีครับ โชคดีนะครับ เป็นใบใหม่นะครับ อ่า ได้สะสมมาอีกหนึ่งใบนะครับ แหม ขอบพระคุณมากนะ แหม เล่นมา เจ็ดแปด ปีตั้งแต่เกมเปิด ยังสะสมการ์ดได้ก็จิ๋วเดียวนะ โอ้โห โอเค ปรับปื้ม